<coughs> โน้ บวยติดคอ สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ ก่อนที่จะขึ้นไปอาบน้ำพักผ่อน หลังจากเลิกงานมา 5 โมงเย็นก็ มาพูดถึงฟุตบอลสักหน่อยนะ จริงๆจะพูดตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว แต่ว่าโอ้โห กว่าจะตื่น กว่าจะอาบน้ำไปทำงานอีกนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิป เมื่อคืนครับ ลิเวอร์พูลจบเกมที่ อะไรอ่ะ เนลิเวิร์ดเหรอ เนลิวูด เนลิเวิร์ด ก็ บ้านของลูตันทาวน์นะครับ ลูตันหรือรูตัน <laughs> จบลงไปก็เสมอ 1-1 นะครับ โดยที่ ลิเวอร์พูลมีโอกาสมากมายนะครับ โดยเฉพาะดาร์วินนูนเยส คืออย่างน้อยเนี่ยมันควรจะมีสัก 2 ประตูนะ เช่นประตู ของโอกาสของ เดียโกโชต้านะครับ ในครึ่งแรก แล้วก็โอกาสของดาร์วินนูนเยสที่ ใช้คำว่าซ้ำแล้วกันนะ ซ้ำลูกยิงของ ซ้ำลูกโหม่งของซาร่าในครึ่งหลังนะ คือซาร่าเองก็ไม่รู้ว่า ตั้งใจจะโหม่งทำประตูแล้วผิดเหลี่ยม หรือตั้งใจโหม่งชงให้กับดาร์วินนะครับ แต่สุดแล้วสรุปสุดท้ายแล้วมันก็ออกมาไม่ดีทั้งคู่ นะครับ มีหนำซ้ำในช่วงที่กำลังพยายาม กางตำรารุกแบบเต็มอัตราศึกก็โดนเจ้าบ้าน สวนกลับนะครับ โดยมี คีย์แมนอย่างลอสบาร์คลีย์นะครับ เด็กท้องถิ่นของเมืองลิเวอร์พูลที่มาจากอะคาเดมี่ของเอเวอร์ตันนะครับ ก่อนที่จะย้ายออกไป ผมจำไม่ได้แล้วว่าย้ายไปเชลซีหรือแมนซิตี้นะครับ แต่ไม่ประสบความสำเร็จก็ มาช่วย ลูตันนะครับ ในการดิ้นรนหนีตกชั้นร่วมกับพวกแอนดรอสทาวเซนอะไรพวกนี้ที่ชื่อคุ้นๆนะครับ สวนกลับมาก็เรียกว่า จ่ายต่อไปให้กับ กาโบเร่ใช่ไหมทางขวา แล้วก็เปิดมาหน้าปากประตูให้กับทานิชชอง อดีตเด็ก ปั้นของแมนยู ก็ชาร์จจ่อๆผ่านตัวของอลิซอนเข้าไป รู้สึกนั่นเป็นนาทีที่ 80 10 นาทีสุดท้ายเนี่ยบอกตามตรงว่าโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะแพ้นะ ในใจผมตอนที่ผมนั่งพากย์เมื่อคืนเนี่ยมีสูงถึง 90% เพราะอะไร เพราะรู้สึกว่า เทพีแห่งโชคมันไม่ได้อยู่ข้างลิเวอร์พูลแล้วอะครึ่งแรกดาร์วินนูนเยสนะครับ ลูกที่เขายิงดี มันก็โดนคามินสกี้ผู้รักษาประตูของลูตันเซฟได้หมด ลูกที่จดจ่อ ก็ยิงแป๊ก ไหนมีโอกาสของโคดี้กักโปที่ เพื่อนเปิดย้อนหลังไปนิดนึงพยายามที่จะเล่นลูกหลังมันก็ไม่ได้นั่นก็คือทำดีที่สุดแล้ว นะครับซาร่าก็ไม่ได้อยู่ในวันที่ ฟอร์มดีนะครับมีโอกาสที่จะหลุดไปดูดบอลลงดวลเดี่ยวกับกองหลังของเจ้าบ้านแบบตัวตัวแต่เจ้าตัวก็มักจะจับบอลลั่นหรือจับบอลยาวก็โดน บอลหลุดออกหลังบ้างโดนเคลียร์ทิ้งไปบ้างนะครับสรุปสุดท้ายก็เป็นวันที่ ไม่น่าจดจำอีกวันหนึ่งของบังโมนะครับ ที่สำคัญเมื่อคืนนี้นะครับโดมินิกโซบอสไล มิดฟิลด์ดาวรุ่ง hardcore จากฮังการีนก็ น่าจะเป็นเกมแรกที่โดนถอดในพรีเมียร์ลีกนะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเกมแรกที่โดนเปลี่ยนตัวออกซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเมื่อคืนโซบอสไลพยายามแล้วพยายามที่จะเร่ง ศักยภาพรีดศักยภาพ ของตัวเองช่วยทีมอย่างสุดเต็มที่แล้วแต่มันเหมือนกับ เหนื่อย นะครับในช่วงที่ผ่านมาเหนื่อยล้าเต็มทนแม้ว่ากลางสัปดาห์กับบอร์นมัธในคาราบาวครับจะได้พักแต่ก็นั่นแหละครับมันก็เป็นวันที่ โซโบไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับสุดท้ายก็โดนเปลี่ยน ชุดที่ถูกส่งลงมาก็มีกักโปมีฮาวิเอเรียส แล้วก็หลุยส์ดีอาสนะครับที่ลงมาแทนดีโคโชตา ก็ต้องบอกว่า มันเป็นช่วงที่ ลิเวอร์พูลถูกนำในช่วง10นาทีสุดท้ายอย่างที่ผมบอกว่าเหมือนกับเทพีแห่งโชคมันถูกโยนทิ้งไปหมดแล้วอะนะครับคือทำใจแล้วตอนนั้นว่า10นาทีสุดท้าย รวมช่วงทดเจ็บซึ่งรู้สึกกรรมการจะทด5นาทีโทษที8นาที นะครับทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลัง8นาที รวมกับช่วงที่โดนเจ้าบ้านขึ้นนำก็เป็น18นาที ไม่มีทีท่านะครับไม่มีทีท่าว่าจะได้ประตูลูกโมงลูกบอมลูก set piece ลูตันทาว สถิติมันไม่ได้โกหกนะครับว่าลูตันทาวเป็นทีมที่เล่นบอล direct แล้วก็เล่นลูก set piece ตั้งเตะได้ดีทั้งรับและรุก นะครับทั้งรับและรุกไม่ใช่รับอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเมื่อคืนนี้จึงแทบจะไม่มีโอกาสที่ ฟานไดโกนาเต้จะไปคุกคามอะไรใส่เกมรับของ ลูตันเลยนะครับมีได้หม่งบ้างจากนูนเยสจากโชต้าแต่มันก็ไม่ตรงกรอบนะครับ ลูกของบังโมพอจะ ได้น้ำได้เนื้อแต่มันก็กลายเป็นผิดพลาดกันเอง แล้วช็อตนี้ JK ก็ออกอาการหัวเสียเลยเพราะถ้าลิเวอร์พูล ได้ประตูจากนูนเยสนะครับผมก็พูดในตอนไลฟ์สดว่าเกมมันน่าจะไหลอย่างน้อยลูก2ลูก3น่าจะตามมาแต่พอมันไม่ได้กลายเป็นกดดันตัวเอง นะครับแล้วสุดท้ายก็โดนลูกสวนกลับเจ้าบ้านน็อกปลายคางเข้าไป แต่เดชะบุญนะครับด้วยอานิสงส์ของคุณพ่อของหลุยส์ ดิอาซที่ถูกลักพาตัวไปแล้วก็ทางการ ของโคลอมเบียก็แจ้งข่าวความคืบหน้าว่ามีแนวโน้มที่ดีรู้ กลุ่มบุคคลที่ลักพาตัวไปได้มีการประสานงานนะครับแล้วก็มีการ แจ้งไปว่าให้รีบปล่อยตัวนะครับก่อนที่จะมีการใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดซึ่ง ทางฝั่งโน้นก็บอก เมื่อรู้ว่าคือคุณพ่อของฮีโร่ทีมชาติโคลอมเบียนะเป็นคุณพ่อของดิอาสนะก็ เตรียมที่จะมีการปล่อยตัวด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นทิศทางที่ดีและก่อนเกมเนี่ยนะครับมีชื่อของหลุยส์ดิอาสที่ข้างสนาม ตามรายงานข่าวบอกว่า JK ก็ถามเจ้าตัวถามความสมัครใจเองว่าพร้อมหรือเปล่า ถ้าพร้อมก็ใส่ชื่ออยู่ที่ข้างสนาม นะครับแต่ถ้าไม่พร้อม JK ก็ไม่บังคับก็ยังมีตัวเลือกอื่นเคอร์ติสโจนก็ ไม่มีชื่อเมื่อคืนนี้นะครับ ตัวเจ็บก็น่าจะเริ่มทยอยกลับมาส่วนใครจะได้มีชื่อในเกมกลางสัปดาห์ยูโรปาลีกในเกมไปเยือนตูลูสแล้วก็วันอาทิตย์หน้า 3 ทุ่ม ที่จะเปิดแอนฟิลด์เจอเบรนท์ฟอร์ดก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ก็นั่นแหละครับที่ผมบอกว่าได้อานิสงส์ของคุณพ่อของลุยส์ดิอาสเนื่องจาก ดิอาสนี่แหละครับก็กลายเป็น2ตัวสำรองคือ ลูกเปิดของฮาวิเอเรียสที่ลงมาแล้วตักไปทางเสา2เนี่ยทางด้านซ้ายนะครับดิอาสโฉบมาแล้วโหม่งได้ ไม่แน่ใจว่าเป็นกาโบเร่หรือเปล่านะครับโหม่งได้สูงกว่าก็เทคตัวแล้วบอล ก็ย้อนเข้าประตูไปนะครับผู้รักษาประตูของคาเมนสกี้ที่ เซฟดาวินเซฟโชต้าอย่างสุดมหัศจรรย์เจอลูกโหม่งนี้เข้าไปเหมือนจะไม่มีอะไรแต่มันกลายเป็นประตู นะครับมันกลายเป็นประตู ก็เซฟชีวิตของลิเวอร์พูลเอาไว้ในช่วง 90 บวก 5 นะครับทดเจ็บไป 5 นาทีเหลืออีก 3 นาทีก็คิดว่าเอ้ยมีลุ้นเล็กๆแล้วเว้ยอาจจะได้ประตูชัยหรือเปล่าแต่สุดท้ายก็จบด้วยการแบ่งแต้มกันไปก็เรียกได้ว่าลิเวอร์พูลครับ ลุ้นแชมป์เต็มตัว <laughs> ตบ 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 ขำๆนะอย่าไปซีเรียส ถามว่าลุ้นแชมป์ไหมดูคะแนนครับ ลุ้นได้ครับไม่ได้เลวร้ายนะครับลิเวอร์พูลมี24แมนซิตี้มี27 3 แต้มด้วยจำนวนนัดที่เท่ากันประตูได้เสียก็ อาจจะห่างกันเยอะหน่อยแล้วก็อีก2นัดก็จะเจอกันนะครับสัปดาห์หน้า แมนซีเจอเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก่อนที่หลังพักเบรกทีมชาติ25พฤศจิกาเปิดเอติฮัดเจอลิเวอร์พูล เห็นไหมครับ มันก็มีโอกาสที่แมนซิตี้จะสะดุดเสมอหรือแพ้ไม่ใช่ไม่มีมีนะครับพอฤดูกาลนี้ไอ้2นัดที่แพ้ติดกันน่ะก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นแฟนแมนซิตี้ก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดแต่มันก็เกิดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ2เกมนี้มันมีอยู่มันก็อาจจะ กดดันแมนซิตี้ไปด้วยในตัวก็ได้ที่สำคัญมันไม่ได้อยู่ว่าซิตี้จะพลาดหรือไม่พลาดที่สำคัญคือไอ้ทีมที่จะแข่งด้วยนะครับไม่ว่าคุณจะเจอความโหดร้ายของ VAR ความห่วยแตกบัดซบของกรรมการ สุดท้ายคุณต้องรีบกลับมารวบรวมสมาธิ นะครับแล้วก็เล่นในเกมของตัวเองแล้วพยายามเก็บแต้ม เกาะกลุ่มตามแมนซิตี้ให้ได้ก่อนที่จะถูกฉีกหนีออกไปแล้วก็คว้าแชมป์สมัยที่ 4 ซึ่ง ดูศักยภาพแล้วนะครับไม่ว่าสเปอร์ที่จะแข่งคืนนี้กับเชลซีตี 3เมืองไทยนะครับอาร์เซนอลที่โดน VAR เล่นงานในเกมล่าสุดที่แพ้นิวคาสเซิล รวมถึงลิเวอร์พูลที่ทำแต้ม 6 เจอกับลูตันทาวน์เมื่อคืนก็ ยังไม่มีศักยภาพทีมไหนที่จะขึ้นไปเทียบกับแมนซิตี้เลยโดยเฉพาะถ้าพูดถึงเรื่องของขุมกำลังสำรองและฟอร์มการเล่น คือถ้าจะแช่งตอนนี้หลายๆคนแม้กระทั่งผมเองก็ตามยังเคยคิดว่าเฮ้ยถ้าแมนซิตี้ไม่มีเดอบรอย พลังสังหารมันน่าจะ drop ลงหรือเปล่าแต่กลายเป็นว่าพวกจูเลียนอัลบาเรสเอยหรือใครเอยที่อยู่มันโดยเฉพาะ โดกูนะครับปีกตัวจี๊ดที่ได้มาใหม่นี่ก็โอ้โหแสดวแห้วทั้งลากเลื้อยทั้งเปิดแอสซิสต์ทั้งยิงประตู ทั้ง มีส่วนร่วมกับเกมรุกทะลุทะลวงของแมนซิตี้ได้อย่างสุดยอดมากนะครับ กลายเป็นว่านะครับการขาดหายไปของเควินเดอบรอยแทบจะไม่ได้มีผลอะไรกับแมนซิตี้เลยเพราะว่าเขาเล่นด้วยระบบเล่นด้วยทีมเวิร์กนะครับไม่ได้ one man show นะครับมีตัวทดแทนคืออาจจะใช้เวลาสัก 2-3 นัดแต่ก็ตั้งหลักได้เร็ว กลับกันนะครับถ้าดูจาก2เกมที่แมนซิตี้แพ้ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ก็คงต้องไปลุ้นให้โรดี้นะครับเจ็บหรือไม่ก็แบนนั่นแหละถ้าพูดถึงแฟนทีมอื่นที่ต้องแช่งแมนซิตี้นะเพราะนี่คือหัวใจหลัก ในแดนกลางจริงๆนะครับก่อนที่บอลมันจะทะลุจาก ตรงกลางสนามไปถึงกองหลังและไปถึงปากประตูแมนซิตี้เนี่ยโรดี้คือมีส่วนสำคัญ ถ้าเป็นคนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นคาวินฟิลลิปหรือใครก็ตาม เล่นได้แต่ศักยภาพมันสู้โรดี้ไม่ได้ แม้ว่าในเล่นในทีมชาติสเปนเขาจะเล่นเป็นตัวกองหลังเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟนะครับแต่เล่นกับแมนซิตี้เขาเล่นเป็นตัวโฮบอลตัวคุมจังหวะตัวตัดเกมตัวทำลายเกมแถมยังมีทีเด็ดเติมขึ้นมายิงแถว2ขึ้นมาสอดทะลุทะลวงทำประตูได้อีกนี่คืออาวุธ ที่มันหลากหลาย ของเรือใบสีฟ้าแชมป์3สมัยไม่ใช่เรื่องแปลกที่ตอนนี้ซิตี้จะกลับมานำเป็นจ่าฝูงส่วนคืนนี้จะโดนสเปอร์ ทวงคืนบัลลังก์หรือเปล่าเชลซีคือผู้ให้คำตอบแล้วเชลซีเนี่ยถ้าสมมติว่าเชลซีหยุดสเปอร์ได้ คืนนี้นะโดยเฉพาะถ้าชนะสเปอร์ได้ โอ้โห นัดหน้านะครับนัดหน้าได้เล่นในบ้านเจอกับ แมนซิตี้ก็อาจจะ มีทีเด็ดนะครับอาจจะมีทีเด็ดมีกำลังใจในการที่จะ หยุดแมนซิตี้เสมอหรือชนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าคืนนี้ โดนสเปอร์ล่อเป้าก็อาจจะโดนเรือใบ ทำลายสะพานนะ <laughs> สะพานสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับทำลายสะพานหักพังพินาศต่อเนื่องแล้วอนาคตของมาริโซ โปเชติโนก็อาจจะถูกแขวนอยู่บนเส้นด้าย เช่นเดียวกันกับเอริกเทนฮากก็เป็นได้นะครับ ก็ตามนั้นแหละครับ ลุ้นกันต่อไป ส่วนลิเวอร์พูล รอดตายถูกล้อบ้าง แต่ก็ไม่เยอะ แต่ถ้าแพ้ขึ้นมาเนี่ยน่าจะทั้งวัน นะครับ น่าจะทั้งวัน เพราะ คู่อริที่รักก็ ฟอร์มยังไม่แน่นอนนะครับ แฟนๆก็เลยอาจจะยังไม่ออกตัว ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เชียร์ฟุตบอลก็ เชียร์ให้มันมีความสุขนะครับ แซวกันได้ แขวะกันได้นิดๆหน่อยๆ แต่ไม่ต้องล้ำเส้นมากนะครับ บางคนนี่ไม่แยกแยะเลยนะ ผมไปเห็นคอมเมนต์ในเพจหนึ่งโอ้โห คือแอดมินเนี่ยเขาพยายามที่จะพูดให้กำลังใจ คุณพ่อแล้วก็ครอบครัวของลุยดิอาซ แต่มันก็มี คอมเมนต์แบบเหี้ยๆนะ ผมใช้คำว่าคอมเมนต์แบบเหี้ยๆ ไปบอกว่าอ๋อ พ่อดิอาซเป็นพ่อของแอดมินนะครับ ทำไมต้องห่วง ทำไมต้องให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย คือไอ้แฟนบอลประเภทเนี้ย มันดีแต่ปากนะครับ ตัวเองยังไม่กล้าแสดงตัวด้วยนะครับ ไม่กล้าแสดงตัวตนด้วยซ้ำนะครับ ใช้โปรไฟล์หลอกใช้ รูปอวตารอะไรก็ตาม มันก็เลยเที่ยวกล้าที่จะใช้คำพูดอะไรที่มัน ส่อถึงสกุลนะครับ ส่อถึงการศึกษา ส่อถึง สามัญสำนึกของความไม่ใช่คน มันไม่ใช่มนุษย์อยู่แล้ว แต่มันก็เลวกว่าคำว่าคนก็คือเดรัจฉานนั่นแหละ นะครับ ไอ้คนที่มีความคิดแบบนี้นะครับ พ่อคนอื่นหรือบุพการีของคนอื่น เขาก็มีความสำคัญกับบุคคลอื่นนะครับ เราไม่ได้เป็นบุพการีของเรา แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องไปแสดง นิสัยเลวทรามต่ำช้าที่จะไปแสดงพฤติกรรมแบบนั้นนะครับ ไม่ให้กำลังใจก็อยู่นิ่งๆดีกว่านะครับ ไม่มีใครเขาว่ามึงเป็นบ้าหรอก หรือว่าไม่มีใครเขาว่ามึงเป็นใบ้หรอก นะครับ อ่ะ ยังไงก็ฝากถึงแฟนฟุตบอลพวกแฟนบอลน้ำเน่าด้วยแล้วกัน นะครับ หรือแฟนบอลที่ไม่มีสมองอะนะครับ เอาแต่อารมณ์ของตัวเอง เอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ อันนี้ก็ แนะนำให้ไปเปิดช่องทำเองเลยนะครับ อยากว่าอยากพูดอะไรเต็มที่ นะ ไม่ใช่ไปหลบอยู่ใต้กระโปรงแล้วอยากจะพิมพ์แขวะทีมอื่นก็พิมพ์ไปเรื่อย ผมว่ามันไม่แมน ในฐานะที่เราเชียร์กีฬาฟุตบอลที่มันเป็นกีฬาแบบลูกผู้ชายแมนๆ Never give up ครับ You will never walk alone สโลแกนนี้ไม่ใช่เฉพาะลิเวอร์พูลครับ ให้กำลังใจทุกทีม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับพ่ออุ้ม Football Life ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย จวดแน่นอนครับ